สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเหมือนจะขัดขัดกันนิดหน่อย คือเรื่องปาฏิหาริย์ในพุทธศาสนาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือมีบันทึกเรื่องเหนือธรรมชาตินะ แต่เอ๊ะทำไมเหมือนพระพุทธเจ้าจะไม่ค่อยสนับสนุน หรือบางทีก็ห้ามแสดงด้วยซ้ำเดี๋ยวเรามาหาคำตอบจากข้อมูลกันครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะมันทำให้เห็นเอ่อความลึกซึ้งในคำสอนนะคะ คือจริงอยู่ที่ปาฏิหาริย์เนี่ยมีปรากฏในพระไตรปิฎกนะ
ครับมีอยู่จริง
แต่ก็ชัดเจนว่าไม่ใช่ไม่ใช่หัวใจหลักเลยค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ คือธรรมะ คือความเข้าใจในความจริง แล้วก็การปฏิบัติตามทางดับทุกข์
อือหือ
ข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็จะช่วยให้เห็นว่าท่านจัดลำดับความสำคัญเรื่องนี้ยังไง แล้วปาฏิหาริย์ถูกมองในฐานะอะไรกันแน่ค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่าปาฏิหาริย์หลักๆ มี สาม ประเภทนะครับ หนึ่ง คือ อิทธิปาฏิหาริย์อันนี้เอ่อที่เราคุ้นเคยกันดี
ค่ะ พวกแสดงฤทธิ์
ใช่เหาะเหินเดินบนน้ำหรือว่ารู้วาระจิตคนอื่นทำนองนั้น
อืม ค่ะ
สอง คืออเทศนาปาฏิหาริย์อันนี้บางทีก็เรียกว่า อธิฐานาปาฏิหาริย์ในความหมายที่ว่าทายใจคนอื่น
อ่า ทายใจรู้ความคิด
ครับ รู้ความคิดคนอื่นได้ และ สาม อนุสาสนีปาฏิหาริย์
อันนี้สำคัญ
อันนี้คือปาฏิหาริย์แห่งการสั่งสอนหรือก็คือธรรมะที่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจคนได้จริงๆ
ค่ะ
แต่ที่น่าสังเกตนะ คือท่านยกย่องเอ่ออนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยที่สุดเลย
ค่ะ ว่าเป็นเลิศที่สุด
ส่วนพวกอิทธิปาฏิหาริย์นี่เอ่อเหมือนจะทรงติเตียนบ่อย
ใช่ค่ะ เพราะไม่อยากให้คนไปหลงติดอยู่กับฤทธิเดช
ๆ ครับ จนลืมแก่นธรรมไป
ถูกต้องเลยค่ะ เหตุผลที่พระองค์เอ่อไม่ทรงเน้นอิทธิปาฏิหาริย์หรือแม้แต่ปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการตั้งจิตอธิษฐานเอาสิ่งต่างๆนะคะ ที่เป็นอธิษฐานนาปาฏิหาริย์ในอีกความหมายหนึ่งที่เกี่ยวกับการอธิษฐานขอ
ครับ
อธิษฐานขอพร ค่ะ ก็เพราะว่ามันอาจจะกลายเป็นเครื่องกีดขวางซะเอง
อืม เป็นอุปสรรค
ใช่ค่ะ คือการแสดงฤทธิ์เนี่ยอาจจะทำให้คนตื่นเต้นเลื่อมใสในตัวบุคคลนะคะ
ครับศรัทธาที่ตัวคน
ใช่ แต่ไม่ใช่ในธรรมะ ซึ่งเป็นเป้าหมายจริง ๆ มันเบี่ยงเบนความสนใจจากการลงมือปฏิบัติเพื่อความเข้าใจ เพื่อการดับทุกข์
ครับ
ไปสู่ความอยากได้ใคร่มีอำนาจพิเศษ หรือว่าไปพึ่งพาสิ่งภายนอกแทน
อ๋อ เข้าใจเลย
นี่คือจุดที่แบบว่าละเอียดอ่อนมากว่าทำไมถึงทรงสนับสนุนปาฏิหาริย์ด้านการสอนมากกว่าค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็มีบันทึกที่พระองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์ในบางครั้งนี่ครับ
มีค่ะมี
ข้อมูลชี้ว่ามีปาฏิหาริย์ที่เรียกว่า อุตริมนุสธรรม
ค่ะทำอันยวดยิ่ง
ที่อาจจะแสดงในสถานการณ์ที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น
ใช่ค่ะ อย่างเช่น
เช่น เพื่อปกป้องพระศาสนาจากการถูกท้าทายหรือแบบว่าถูกทำลาย
อืม
อย่างกรณีเอ่อยมกะปาฏิหาริย์ที่ทรงแสดงเพื่อข่มพวกเดียรถีย์
ค่ะ อันนั้นชัดเจน
หรือเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีศรัทธาตั้งมั่นจริง ๆ ให้ข้ามพ้นอุปสรรคสำคัญไปได้
อืม
แสดงว่านี่ไม่ใช่การแสดงเพื่อโอ้อวดอะไรเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ เป็นการใช้เครื่องมือเมื่อถึงคราวจำเป็นจริงๆ
ครับจำเป็นที่สุด
ใช่ค่ะ การแสดงปาฏิหาริย์เหล่านั้นมักจะมีเหตุผลเฉพาะหน้า และไม่ใช่การแสดงพร่ำเพรื่อนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกรณีที่เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือเฉพาะบุคคล คล้ายๆ กับการสงเคราะห์เป็นพิเศษ
ครับ เช่น
เช่น ช่วยผู้ที่กำลังจะตายให้จิตสงบ หรือผู้ที่กำลังเผชิญภัยอันตรายร้ายแรงมากๆ
อ๋อ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะคะ ที่จะได้รับความช่วยเหลือแบบนี้
ต้องมีเงื่อนไข
ใช่ค่ะ ข้อมูลระบุว่าต้องมีเงื่อนไขประกอบด้วย คือ หนึ่ง ต้องมีศรัทธาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ครับ
สอง อยู่ในสถานการณ์คับขันจริง ๆ และที่สำคัญคือมีบุญเก่าที่ส่งผลพอดีในจังหวะนั้น
อ๋อ ต้องมีบุญเก่าหนุนด้วย
ใช่ค่ะ จังหวะต้องได้พอดี การแสดงปาฏิหาริย์ลักษณะนี้เนี่ยจึงสะท้อนทั้งอำนาจแห่งธรรม แล้วก็พระมหากรุณาธิคุณไปพร้อม ๆ กัน
เข้าใจครับ
ไม่ใช่เรื่องของการตามใจหรือว่าบันดาลได้ทุกอย่างนะคะ
งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า จากข้อมูลทั้งหมดเนี้ยเอ่อปาฏิหาริย์ในพุทธศาสนาคือมีอยู่จริงแหละ
ค่ะ มีจริง
แต่ถูกมองเป็นแค่เครื่องมือชนิดหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่เป้าหมาย
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็จะถูกนำมาใช้อย่างระมัดระวังมากๆ มีวัตถุประสงค์ชัดเจน แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบของธรรมะเสมอ
ใช่เลย
การที่ไม่สนับสนุนให้แสดงฤทธิ์ก็เพื่อป้องกันไม่ให้คนหลงทาง
อือฮึ
แต่การที่ใช้ในบางครั้งก็เพื่อยืนยันความจริง หรือช่วยเหลือตามความเหมาะสม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ความขัดแย้งที่ดูเหมือนมีตอนแรก จริง ๆ แล้วอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ
อาจจะไม่มีเลยค่ะ
แต่เป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งเรื่องลำดับความสำคัญมากกว่า
เป็นการสรุปที่ดีมากค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่ข้อคิดที่น่าสนใจนะคะว่า การทำความเข้าใจมุมมองที่ละเอียดอ่อนแบบเนี้ยเกี่ยวกับปาฏิหาริย์เนี่ยอาจจะส่งผลต่อวิธีที่เรามองศรัทธาได้เลยนะ
อืม ยังไงครับ
ว่าศรัทธาที่แท้จริงในพุทธศาสนา ควรจะหยั่งรากอยู่ที่ไหน ระหว่างความตื่นตาตื่นใจในสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือว่าความเข้าใจและความเชื่อมั่นในหลักธรรมคำสอน ที่เราพิสูจน์ได้ด้วยการปฏิบัติจนเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริง
โอ้โห น่าคิดตามอย่างยิ่งเลยครับ งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหนึ่งนะครับ ต่อยอดจากที่เราคุยกัน โดยเฉพาะเรื่องอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้ายกย่องสูงสุด
ค่ะ ปาฏิหาริย์แห่งการสอน
เป็นไปได้ไหมครับว่า ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดในพุทธศาสนาเนี่ยอาจจะไม่ใช่การเหาะเหินเดินอากาศ หรือรู้อนาคตอะไรแบบนั้น
อืม
แต่คือปาฏิหาริย์แห่งคำสอนเอง ที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้
อืม น่าสนใจมากค่ะ
พลังของธรรมะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนี่แหละ คือสิ่งมหัศจรรย์ที่แท้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ฝากให้ลองนำกลับไปพิจารณากันดูนะครับ